สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ในช่วงบ่ายค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวัน มีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 17-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ 14-17 ธันวาคม มีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 13-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในช่วงวันที่ 18-20 ธันวาคม มีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงนี้ก็มีอากาศหนาวและมีลมแรงนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ และติดตามการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน